ลานอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหลักครับอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีก็มีการจัดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงถวายความอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยมีจุดประสงค์เพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนครับ ในการอนุรักษ์และร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามสร้างความรักความสามัคคีเพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ครับได้ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับ
โดยภายในงานค่ะก็มีพิธีบวงสรวงบูชากระทงขอขมาพระแม่คงคา มีการประกวดกระทงของตัวแทนแต่ละหมู่บ้าน มีการแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยตัวแทนจากโรงเรียนชุมชนสงวยตำบลหนองหลักอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีค่ะ ก็มีการแสดงชุดประทีปไฟนำส่อง เรืองรองภูษา บุปผาราชินีค่ะ
ครับ
มีการเล่าผ่านเรื่องราวของบุปผาพระราชินี หรือดอกไม้ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้พระราชทานนามอันงดงาม เพื่อสร้างคุณค่าและอนุรักษ์ไว้เป็นสมบัติของแผ่นดินนะคะ ก็จะมีดอกดุสิตา ดอกมณีเทวา
อ๋อ ครับ
ดอกทิพเกสร ดอกสรัดจันทร์นะคะมีดอกนิมมานรดีค่ะ
ครับ
แล้วก็มีดอกโมกราชินีนะคะซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนและผู้ที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากเลย
อาครับ ชื่อดอกไม้เพราะเนาะ
พอทุกชื่อเลยค่ะอ่านไปขนลุกไป
แต่ละชื่อนี่เพราะทุกชื่อเลย
คือถ้าผิดพลาดยังไงต้องขออภัยคุณ ผู้ชมด้วย
คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
แต่ว่าก็ตั้งใจนำเสนอ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจนำเสนอนะคะ เป็นบรรยากาศจากหลายพื้นที่เลย